หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ กลับมาเกมทีอีกแล้ว ก็มีเพื่อนคอมเมนต์บอกว่าอีเวนจี้จะกลับมาเลหลังอีกนะครับให้ผมรออีเวนจี้ก็น่าจะเป็นอีเวนต์นี้ถูกไหม อ่ะมาดูอีเวนจี้กันก่อนนะครับจี้เครื่องรางที่กลับมาอีกครั้งสิบห้ามกรา ถึงสิบห้ามกรานะก็ประมาณวันนี้สิบสองอีกสามวันนะ เลมอนสเตอร์ S บวก อันนี้เป็นการ์ดนี่ อ๋อเป็นจี้ มันคือจี้นะครับ เมื่อสร้างครบสามอาคารโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังจุดสตาร์ทการเติบโตลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ได้รับเงินเดือนเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าสามอาคารแล้วไปจุดเริ่มต้นนี่มันแปลนเขียนแบบไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวยุคนี้เขาคงไม่เรียกแปลนเขียนแบบมั้งแล้วก็หมวกกำแพงเหล็กนะครับ skill เพิ่มควบคุมเต่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกหกหลังสอง turn โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้าย อันนี้จะเป็นไหมเดี๋ยวนี้ย้ายเยอะไหม ไม่รู้นะ Double Wing Jetpack นะครับ skill เมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้รับเอฟเฟกต์ยกเว้นค่าผ่านทางในพื้นที่ที่ตกสองครั้งเพิ่มโอกาสทอยเต๋า double สามสิบเมื่อทอยเต๋าเบิ้ลสามครั้งในหนึ่ง turn โอกาสย้ายไปพื้นที่ที่ต้องการ อันนี้สนใจน่าสนใจนะครับ แล้วก็ถุงมือไททัน S บวก เมื่อตกก่อสร้างอัปเกรด แลนด์มาร์คของฉันโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างหลุมดำและติดตั้งฟองสบู่อ่ะอันนี้ก็น่าสนใจนะเหมือนฟองสบู่ กับหลุมดำรวมกันถูกไหมอ่า ปืนฟองสบู่กับหลุมดำถูกต้อง อ่าโหได้อย่างละร้อยเพชร คำเตือนไม่ใช่วัตถุดิบนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปดูจี้ก่อนนะครับ ไม่อย่ามาหลอก เราต้องไปดูที่หาจี้กันก่อนนะ เดี๋ยวต้องไปรู้ว่ารวมได้ไหม มันไม่ขึ้นบอกก็เหรอหรือต้องแลกอย่างเดียวเราไปดูกันก่อน ก็อาจจะเป็นการเปิดหานะใช่ไหมชัวร์แหละไม่น่าใช่หรอกน่าจะชัวร์เลย จี้อยู่ไหนวะ นั่นร้านค้าอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่โอเค อ่า สุ่มจี้ข้างล่างอ่ะ น่าจะเป็นการสุ่มห้า เดี๋ยวลองสุ่มฟรีก่อนนะ ก็จริงๆเราไม่ต้องไม่ต้องดูตรงนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมตรงไหนวะ อ่ะตรงนี้ สัตว์ประหลาดสีแดงในตำนานที่จะทำให้คุณร่ำรวยกลับมาพร้อมกับแว่นตา ร่ำรวยอะไรวะ ก็ต้องหา A บวกนะ A บวกกับหน้าหมีสองอันนะครับ A บวกนี่ได้จากจานข้าวห้าอันนะ หรือว่าจะเอาอุ้ยอันนี้มาแลกหนึ่งอันก็ได้เท่ากับได้อันนี้ห้าแล้วก็มาสุ่มเป็นอันนี้ถูกไหม ผมว่าได้นี้ชัวร์ คู่มือไกลใต้สมุทรอันนี้ก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักสักอันเลยนะครับ อ่ะเราไปสุ่มดูนะ ว่าจะออกยากไหมแต่ส่วนใหญ่ถ้าอีเวนต์เพิ่งมาแล้วเราไปเลยมันจะออกค่อนข้างยากถูกไหม เอ่อร้านค้าอีกแล้วลืม และนี่กดเข้าอะไรวะเนี่ยร้านค้า เออไป สมองสมองนะ เท่าไหร่ดี สักสิบครั้งก่อนละกันห้าร้อยเอา นะครับที่หนึ่งนะ มันยังชื่อมันยังขึ้นอยู่บนหัวไหมน่าจะไม่ได้นะ โอเคอ๋อ ได้แล้วหนึ่งอันไม่เห็นชื่อขึ้นเลย ว้าหนึ่งครั้งนะครับไปครั้งที่สอง เอ้ยมันชื่อมันไม่ขึ้นแล้วเหรอ ว่าไม่ได้นะ ไปครั้งที่สาม อ้าไม่ออก <laughs> ไปครั้งที่สี่ ปั๊ม กดทั้งหมดเลย มับ ครั้งที่ห้า ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โห โอ้โหไม่เจ้า ที่หกนะครับ ต่อไปไปไปเลยให้มันตั้งตัวไม่ทัน อุ้ยชามข้าวมาหนึ่งอัน แล้วชามข้าวกับอะไรวะ เมื่อกี้เราเปิดไปเจ็ดครั้งใช่ไหมโอเคไปดูอ่ะ เออได้ชามข้าวกับ ตัวอะไรวะ อ๋อนี่ ปืนฟองสบู่ ไข่มุกดำ เอ เอ ก็งงเหมือนกันนะเนี่ยสรุปจะต้องหาสองชิ้นเลยเหรอทั้งหมี่ทั้งจานข้าวเหรอ แต่เราอยากได้ถุงมือเนี้ยต้องหาเป็ด A บวกไหนแล้วเป็ด A บวกสี่ตัวจำจากไหนวะ ว่าแต่ฟักเกอร์เราต้องไปดูเอ่อนี่ก่อนอันสุดท้ายก่อนแจกไหม ไม่มีนะ อันนี้แหละ อันนี้ก็ไม่มีนะ ว้าว เออเรามีของดองนี่หว่าไปของดองเล่นกันดีกว่าไป ไม่ไม่ ไม่มา สุดยอดไปเลย อันนี้อีเวนท์ที่แล้วนี่หว่าเราลืมเปิด อ่าไม่เป็นไรนะครับ แว่นตา ไม่มาเลยของดองไว้ตั้งเยอะนะอย่าทำร้ายกันอย่างนี้ มาหน่อย ดองไว้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะ สำหรับเกมเศรษฐีอุ้ยมาถ้ามีถ้วยสองอันแล้ว โอเคถ้วยสองอันแล้วไปกันต่อ โอ้ยทำไมของมันเยอะอย่างงี้วะขี้เกียจเลื่อนนะ อุ้ยเป็ดมาหนึ่งโอเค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 ต้องการเป็ดสี่ตัว โอเคงั้นอีเวนต์นี้น่าจะทำยาวๆนะครับงั้นแบ่งเป็นสองคลิปแล้วกันนะมันอาจจะยาวเกินไปอ่ะ อืม อันนี้ A บวกไม่ต้องเปิดอ่ะหรือเปิดดีวะเปิดไปเลยเผื่อได้ เออไม่ได้เว้ย มับ อืมได้เอสอะไรมาก็ไม่รู้ ไม่สนใจนะเดี๋ยวเราไปอัพทิ้งให้หมดเลยลก มับไม่ออก การเขียนแบบนะการเขียนแบบเออเซตแรกที่ผมเล่นเกมเศรษฐี ผมเล่นไปถุยปันเขียนแบบครั้งเดียวด้วยติดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกครั้งเดียวอ่ะเพราะมันโกงเองนะน่าจะมีหลายคนเล่นเหมือนกันเนาะ ไปกันต่อร้านค้า อ่างั้นเราเอาสักเหลือสองหมื่นไปเลยดีกว่าเรามานั่งนับครั้งเนี่ยมันจะเสียเวลานะโอเคไม่รู้เท่าไหร่นะ โอ้ไม่อันโอเคไป ไม่มา โอเคเป็ดสองตัวหมีหมีเท่าไหร่แล้ววะหมีไม่ได้นับเปิดไปก่อน ช้ำข้าวมาอีกหนึ่ง ไม่มา ไม่เป็นไรเฮ้ยเริ่มออกดีแล้วว่ะอืม ไม่เริ่ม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 แย่เริ่มแย่ มับ ไม่มา ไม่มา ก็ยังไม่มา โอ้ยช้ำข้าวมา อืมเต็มไป ขายทิ้งก่อนแล้วก็ไปต่อ ไม่ขึ้นอะไรบ่อยๆวะ มีคะแนน ลัคกี้สูงสุดแล้วไม่สามารถรับเพิ่มได้อ๋ออืมอยากให้เปิดใช่ไหม ให้เปิดก็เปิดก็ได้อืม อยากให้เปิดก็เปิดมา เปิดแล้วก็ให้ด้วยสิเอออยากให้เปิดแล้วเปิดพอเปิดก็ไม่ให้ ไอ้เวน ห้าแล้วนะห้าแล้วนะปกติของฟรีนี่มันจะได้นะผมเนี่ยอย่าอือหือ อีกหน่อย อันสักอันก็ได้สิบอันออกอันหนึ่งก็ดีใจแล้วเอาหน่อยดิ อืม สงสัยของฟรีไม่มีในโลกนะครับโอเค เราคงต้องเชื่อมันว่าอย่างนั้น โอ้มีเออตามคำพูดให้อันเดียวก็เอาอันเดียวได้เออ บอกให้ห้าอันแรกอันนี้หนึ่งอันนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะแลกเลยดีไหมมันต้องใช้ถึงสามอันในการแลกไม่ไม่ไม่แล้วผมแลกนี้ผมจะแลก เจ้านี่นะต้องใช้สองอันนะครับต้องใช้จำข้าวสิบอัน แต่เราแลกไอ้พวกนี้ได้แล้ว แมวจอมก๊อปปี้กับปืนฟองสบู่ เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านเอฟเฟกต์เพราะเราไม่รู้เอฟเฟกต์นะสองอันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราแลกอันบนก่อนเพราะเราต้องใช้นะ ไป โอเค แล้วก็ไปเปิดกันต่อนะ อีเวนต์นี้น่าจะเป็นอีเวนต์ที่ผมลงเพชรเยอะที่สุดเพราะผมต้องการจี้เยอะมากในการกลับมาเล่นนะครับ โอเคไปกันต่อ ไม่ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมว่าเปิดหาจี้ให้ดูกันนะ เพื่อนที่ดูก็ดูเป็นแนวทางแล้วกัน
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะเออขอบใจบายรักนะ